วันนี้ซ่อมรถครับ คือตอนนี้ปัญหาของ รถกระบะคันที่ผมใช้อยู่นะครับ มีปัญหาก็คือมี ไฟหน้าปัดเตือนขึ้นมา นี่ครับปัญหาคือตอนนี้ มีไฟโชว์ขึ้นมาครับ เป็นสัญลักษณ์ สีแดงแล้วก็มีหยดน้ำนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้นะครับที่โชว์ขึ้นมาเนี่ย เป็นการเตือนของ หม้อดักน้ำ หรือถังดักน้ำเมื่อเกิดความผิดปกติของอุปกรณ์ตัวนั้น เช่นถ้ามีน้ำปนอยู่ในน้ำมัน เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะส่ง สัญญาณออกมาบอกคนขับที่หน้าปัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ มีไฟโชว์ขึ้นมา และก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีความผิดพลาดของเซ็นเซอร์ตัวนี้ เช่นสายเซ็นเซอร์อาจจะช็อต อาจจะเกิดจากความผิดปกติของตัวเซ็นเซอร์เอง หรือระบบสายไฟของเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตรวจดูก่อนนะครับ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็คืออยู่บริเวณใต้ท้องรถฝั่งตรงข้ามกับประตูคนขับนะครับ เท่าที่ดูเบื้องต้นก็จะเห็นว่าสายถูก ตัดขาดไปอาจจะโดน หนูกัดแทะนะหรืออาจจะเป็นลูกหมา กัดขาดนะครับ ผมจะ ทดลองต่อสายทั้งสองเส้นนี้เข้าที่เดิม แล้วก็จะดูว่าไฟสัญญาณนั้นได้ดับลงเป็นปกติหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้นะครับ ผมจะใช้หัวแรงในการบัดกรีสายนะครับ ที่ขาด แล้วก็อันนี้เป็นพวกคีมตัดสายคีมปอกสายต่างๆ อันนี้ผมใช้ ท่อซึ่งเป็นท่อหดโดยการเป่าความร้อนเข้าไปก็จะ เป็นฉนวนได้อย่างดีนะครับ ตัดปลายสายที่ไม่เรียบร้อยออก เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ ความร้อนของหัวแร้งนะครับทำให้ท่อหด เอาหัวแร้งเข้าไปไว้ใกล้ๆนะครับ จากนั้นก็ใส่ปลอกสายเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นท่อหดเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว และไฟหน้าปัดยังคงติดค้างอยู่ยังไม่ดับนะครับนั่นหมายความว่าปริมาณน้ำในถังกักเก็บน้ำนะครับ มีปริมาณที่สูง ต้องทำการระบายออกโดยการ ทำการคลายตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กอุดเพื่อระบายน้ำออก เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าของผมเมื่อต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟหน้าปัด ดับลงแล้วหรือยังนะครับ ไฟที่ติดอยู่ได้ดับลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟที่เตือนว่ามีน้ำ อยู่ในถังดักน้ำนะครับก็ได้ดับ ลงเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่า รถของผมไม่ได้เป็นอะไรเลยเพียงแค่สายเซ็นเซอร์ขาดเท่านั้นเองนะครับ หวังว่าคงจะได้รับความรู้บ้างนะครับจากวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ